ตัดดีมากจริงๆ
ตัดดีครับ แต่ไม่ตัดดีกว่า
เฮ้ยอะไรวะ
เคยเจอลูกค้าแบบแปลกๆปะ
แปลกๆก็กระเทยแล้วแปลกสุดละ
มืออย่าสั่นเดี๋ยวเพื่อน
อย่าสั่นอย่าสั่นพี่ยีนกับพี่เดียใครใหญ่กว่ากัน
ดูจากขนาดตัวก็รู้
ไหนขอดูหน่อยครับ
ยังไม่เคย
มึงว้ายสวัสดีค่ะทุกคนนะคะนี่พบกับอ้ำค่ะที่กะเทยรีวิวนะคะ ก่อนอื่นเลยกดไลค์กดแชร์นะคะ Facebook Fanpage แล้วก็ YouTube Channel ก่อนได้เลย นี่วันนี้อ้ำอยู่ที่ร้านตัดผมนะคะ ที่บางแสน เพราะว่าสัปดาห์ก่อนเพื่อนสาวไม่สิเพื่อนตุ๊ดนะคะ เพื่อนแบงค์เนี่ยมาตัดผมแล้วนางก็อัพรูปลง Facebook ใช่ปะแล้วเราก็เห็นแบบเฮ้ย คือช่างในในนั้นน่ะแบบมันได้มากเลยก็เลยแบบกริ้งกลาง ฉันอยากมาที่นี่นะคะ ก็เลยนัดมาเลยว่า วันนี้อยากจะมารีวิวช่างตัดผมนะคะ เป็นแบบนักดนตรีด้วย แล้วก็เป็นช่างด้วยออกแนวแบบกวนตีนด้วยอะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้มาดูกันค่ะว่าเป็นยังไงนะคะไปนี่ไง
สวัสดีครับ
หันเองด้วยจ้ะอันนี้ชื่อคุณอะไรคะ
ชื่อเบียร์ครับ
ชื่อเบียร์อายุเท่าไหร่ปีนี้
อ่าสามสิบฮะ
สามสิบกำลังเลยอะแก ตัดผมอย่างเดียวหรือว่ามีอาชีพอื่นด้วย
ก็เล่นดนตรีด้วยครับ แล้วก็รับเป็นผัว
อืม เอ้
มั้ง
ยตัดผมมากี่ปีละ
สองปีกว่าแล้ว
อุ้ยอย่างนี้ก็ซอยเก่งเลยดิ
ได้อะได้ได้เลยแหละ ได้เลยอะ ได้เลยแหละยอมยอม
นี่ตัดผมที่ร้านเนี่ย อันเนี้ยมันตัดผมเฉพาะผู้ชายเหรอ หรือผู้หญิงตัดได้ปะ
ก็ตัดได้แหละ แต่ไม่สวย เออ
แล้วก็เคยตัดได้ปะ
ก็ตัดได้แหละ
อะไรเป็นแบบ inspiration ให้แบบมาตัดผมรู้เลยว่าเป็นพวกชอบซอยก็เลยแบบว่ามาหาอะไรทำ
แรงบันดาลใจ ยัง เฮ้ยถามกูไหมวะ เป็นคนชอบศิลปะ
ตัดผมคือศิลปะเหรอ
ใช่
ยังไงอะ
มันเป็นมันก็เป็นศิลปะแขนงหนึ่งนะมันก็
จบที่ไหนมาจบที่ไหนมา
จบที่นี่แหละ เรียนที่นี่
มอบู
ศึกษาศาสตร์
ศึกษาศาสตร์แล้วมันเกี่ยวกับศิลปะตรงไหนอะ
จริง ๆ แล้วเรียนไม่ไม่เกี่ยวเลยเว้ย แค่แบบแม่งอยากได้ใบปริญญาไปให้แม่แค่นั้นเนี่ย
เคยเจอลูกค้าแบบแปลกๆปะ
แปลกๆก็กระเทยแล้วแปลกสุดละ
จริงเหรอมีใครตัดผมไหมเหรอ
มีเยอะแยะโถ
ยังไงผมยาวหรือว่า
ก็ตัดหัวโปกเลยก็มี
เขาเขาแอลไหม
ก็มาแบบก็ไม่แอลอะเขาไม่กล้าแอลหรอก ผมหน้าผมดุมั้ง
ดุเหรอไหนตากล้องซูมหน้าเขาดุไหม
เออ พอแล้วไม่ต้องไกลขนาดนั้นหรอก
เคยมีกระเทยมาจีบปะยังไงเล่าสิ
เออเนี่ยแบบนี้แหละ ไม่ไม่ต้องไม่ต้องถามใครหรอก
ถามตัวเองเขาจีบยังไง อยากรู้
ก็มีแบบส่งเหล้าอะไรเงี้ยส่งตังค์ส่งทิปแล้วให้ทิปอะไรเงี้ยก็มี
อืม มีแบบว่า inbox แบบนัดไหมนัดอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่อยนะ
ไม่ค่อยก็แต่ว่ามี
ก็มีมีแต่ว่าไม่ไม่ได้เยอะ
ถามจริงตั้งแต่เด็กยันโตอ่ะ เคยกินกระเทยปะ
ไม่เคยครับ
ตอแหล
จริงแต่ถ้าเกเตะกับเธอยังมี
อย่าเตะตากล้อง
จะเตะตากล้องอยู่แหละ ก็มีแต่ไม่ไม่เคย ไม่เคยกิน ไม่เคย
มึงว้าย ใจหายวาบเลยอ่ะ อันที่สามแล้วนะไวเลต <laughs> เดี๋ยวเรามีแขกรับเชิญมาให้ตัดด้วย เป็นผู้ชายในวงพี่เบียร์
ใช่นักร้องชื่อพี่ยีนครับ
ชื่ออะไร ระหว่างพี่ยินกับพี่เบียร์ใครหล่อกัน
เทียบปอนด์ต่อปอนด์แล้วก็ต้องเป็นพี่แหละ
พี่ยีนกับพี่เบียร์ใครใหญ่กว่ากัน
โอ้ยเรื่องนี้ไม่น่าถามหรอก จริงดูจากขนาดตัวก็รู้
ขอดูเลยค่ะ
ยัง
ไปทำงานดึกเงี้ย นอนกี่โมง
ในอย่างน้อยๆต้องมีตีสามอ่ะ
โหเอาอันนี้แนะนำนะคะสำหรับคนที่แบบว่าทำงานเยอะนอนดึกพักผ่อนน้อยนะคะ นี่เลยค่ะ smooto ก็ของเน่า
ขำทำไม
smooto collagen อีนะคะ ไม่ต้องชงนะคะ กินง่ายเลยวันละ 2 เม็ดก่อนนอนนะคะ มีทั้งวิตามินซี collagen แล้วก็ glutathione นะคะ แค่กินเนี่ยก่อนนอนเช้ามาสดใสเลย
อืมจริงไหมเนี่ย
จริง ๆ อันนี้จะกินกับน้ำเปล่าก็ได้ collagen ก็ได้หรือว่าพวกวิตามินตามเซเว่นอะไรอย่างเงี้ย ดื่มกินพร้อมกันได้เลย
พูดเป็นเล่นไป
จริง ๆ 99 บาทขายที่เซเว่นอีเลเว่นนะคะ อันนี้อย่าลืมว่าวันละ 2 เม็ดก่อนนอนนะคะ กับซองนี้เลยนะคะ จบครบในซองเดียวค่ะ
อันนี้ให้ปะเนี่ย
ให้เอาเอาเอาไปกิน
ให้เอานะอ่า โอ้ยสดชื่นเลยอ่ะ ยังไม่ได้กินเลยอ่ะ สดชื่นแล้ว เฮ้ยทำอยากทำงานว่ะ อะไรเงี้ยอยากทำงานเลยอ่ะ
เดี๋ยว
ยังไม่ได้กินเลยอ่ะ
มันเป็นวิตามินซี
สดชื่นเลยยังไม่ได้กินเลยอะดีมากอ่ะ แบบดีเลยอ่ะ
ปลอมมาก
ดีแบบดีเลยอ่ะ ต้องเข้ากูแล้ว ต้องเข้าให้กูด้วยเนี่ย
โอเคนะคะ อย่าลืมไปกินนะ
กินอยู่แล้ว
อันนี้คือพี่ยีนนะคะ พี่ยีนเป็นนักดนตรีวงอะไรคะ
กรุงชลครับ
กรุงชลอยู่วงเดียวกัน
วงเดียวกันฮะ
วงเดียวกันเลย วันนี้ก็เลยมาตัดผมนะคะวันนี้พี่ยีนตัดผมตรงอะไรคะ
แล้วแต่ช่างครับ อันนี้ อันนี้ช่างส่วนตัวผมครับ
skinhead เอ้ยจริงมาก
ช่างซ่อมมอไซค์ครับ
คือวันนี้ real มากคุยกับช่างด้วยแล้วก็ทำงานด้วยเนาะจะได้ไม่เสียงานเสียการ พี่ยีนคิดผิดหรือคิดถูกมาตัดผมที่นี่เป็นประจำ
คิดผิดมาหลายปีแล้วล่ะ
สบายสบายวันนี้ไม่ไม่อะไรหรอก
มืออย่าสั่นเนี่ยเพื่อน
ยัง
อย่าสั่นอย่าสั่นตัดดีมากจริง
ตัดดีครับ แต่ไม่ตัดดีกว่า
เฮ้ย อะไรวะ
โดนบังคับ ตังค์ก็ไม่ให้ใช้งานกูชิบหายเลย
เออ วันหนึ่งเนี่ย ลูกค้าเข้าร้านเราประมาณกี่คน
สิบกว่าคนประมาณนั้น
สิบกว่าคนโอ้ยวันหนึ่งก็เยอะอยู่นะส่วนมากลูกค้ามาสระหรือว่าทำทุกอย่างเลย
ใช่ ใช่ สมมติมานั่งเล่นนะแล้วก็ไป
มาทำไมวะ
ไม่ค่อยได้ตัดหรอกสมมติมานั่งคุยกันเหมือนคิดถึงอะ
มีลูกค้ามาแล้วแบบไม่มีตังค์จ่ายปะ
ก็มีนะแบบ พี่เดี๋ยวผมมาจ่ายแล้วแม่งก็หายไปเลย
จริงเหรอกี่คน
มีมีปกติเดี๋ยวมึงมี
ลูกค้าแบบไหนดีกว่าที่แบบว่ามาแล้วได้ตัดฟรี
คนแก่ๆปะ
อีตูนก็ตัดมึงฟรีนะ คนแก่
ไม่บางทีแบบมาแบบเฮ้ยหนูเท่าไหร่เงี้ยเราบอกสองร้อยห้าสิบเขาก็แบบที่ตกใจให้มันแพงจังวะอะไรเงี้ย
ๆอืม
เราบอกงั้นไม่เป็นไรครับ ตัดให้ฟรี
เหมือนกันเลยเนี่ยเวลาเจอผู้ชายอ้ำก็ชอบถามอย่างเงี้ยหนูเท่าไหร่
ไม่ใช่แล้ว
หมายถึงถามอายุเหรอครับ
ไม่ใช่แล้ว
คิดว่าตัวเองแซ่บไหม
ก็มีไม่ขาด ไม่ใช่หมายถึงผมนะ <laughs> ไม่ใช่หมายถึงผมนะไอ้คนที่มีเบคาเนี่ย
ไอตัวที่ตัดอยู่เนี่ยเอาเรื่อง
เออว่าไปว่าไป
ว่าทรงเนี้ยแลดูจะแบบได้หมดทั้งบางแสนแล้วอะ
ว่าไป เออว่าไปว่าไปว่าไป
กระเทยรีวิวเนี่ยคือไปหาข้อมูลมาแล้ว ก่อนที่เราจะมาเลือกใครมาออกคลิปเนี่ยเราก็ต้องสืบมาก่อน
สุดท้ายแล้วมันจะเกิดขอบตรงถึงจุดหนึ่ง
แล้วเขาก็บอกว่าผู้ชายคนเนี้ยส่งรูปไป แกรู้จักคนนี้ป้าคนนี้ป้าคนนี้ป้าจะให้มาออกกระเทยรีวิวทุกคนบอกว่ากินแล้วกินแล้วกินแล้ว
โอ้เรียบร้อยเลย
ครึ่งหนึ่งนะครับเวลา
ใครวะ
จริงๆ
ตอนปรับอย่าเพิ่งกดไป
ไม่มีหรอก
ประมาณสิบกว่าคนได้ ทุกคนบอกเหมือนกันเลยว่าว่าสั้นว่าสั้น
นั่นผิดคนแล้ว นั่นผิดคนแล้ว
ปรับขึ้นมาหนึ่งมิลนะครับ
เป็นไงบ้างคะ วงดนตรีหลังโควิด
แค่นั้นเอง
ก็
ปรับแต่งเพราะว่าบางลักษณะบางหัวอย่างที่ผมบอก
เริ่มมีงานกลับมาเหมือนเดิมอะครับ
เห็นว่าตอนนี้มีมีเพลงด้วยของวงใช่ไหมของวงเรา
ใช่ใช่
ใช่ครับกำลัง
เพลงอะไรคะ
ทุกครั้งที่หลับตาครับ
ทุกครั้งที่หลับตา
ใช่
MV ก็พร้อมออกแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูเอ็มตัวอย่าง MV นี่
ไหนวะเฮ้ยไหนวะไหนวะ
ไหน ไหนวะโผล่มาอย่างไหนวะ
โกหกหลอกลวง
เออ เพลงยังไม่สวยเลย
นี่ไงนี่ไง
ไม่ไหนวะ
อ๋อ มันจะอยู่ตรงไหนนะ
อยู่ตรงนี้ไง
อันนั้นไม่ใช่ MV นะนั่นงูอะ
เฮ้ย
เวลาผ่านไปนานแสนนานสักเท่าไรเมื่อเธอจากไปแม้นานแค่ไหนเหมือนเธอยังคงอยู่ตรงนี้
ไม่ไม่ค่อยได้ยินเสียงพี่ยีนเลยได้ยินไหมคะใกล้ๆไมค์หน่อยค่ะ
ดีครับ นิดนึง
อืมได้ยินแล้วครับ เสียงมันแน่นๆ แปลกๆนะ
เออ
จากบางแสนเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อยู่บางแสนเลย ก็คือจะตามรีวิวผู้ชาย
อ๋อ หาผู้ชายอย่างเดียวใช่
ใช่ ไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่เราก็คือจะแบบว่าไปถ่ายรีวิวเขา เราเป็นคนแรกแล้วเราก็ต้องไปให้สุดทาง
เฮ้ยผมเกะกะพวกคุณเปล่าวะ
ให้มึงต้องถามเขาว่าเขาเกะกะมึงเปล่า
ตัดไม่ดีเลยมีอะไรเสียวขาวแซมด้วยอ่ะ
ยังผมงอก
อันนั้นผมงอก
อ๋อ
ไอ้เหี้ยก็เล่นซะด้วย
Hairline สำคัญนะครับ hairline waistline
เรื่องแห่หลาย
นะก็ออกจะแต่งที่จบครับแต่ฮะ
ข้ามโต๊ะข้ามโต๊ะ
เมื่อวานมันแข่งที
ไอ้ชอบชอบ
ไปตรง
ก็เลยบุกเขิม
ห้าสิบห้านาทีห้าสิบนาที
เขาจะ
ไปมาเกือบจะอยู่
เขาจะถามว่า
ไม่ได้แล้วเขารู้ เอาใส่อินสินค้าหน่อยดิ
นี่นี่นี่
รายการดีครับ รายการนี้คือแนะนำให้เราแล้วก็มาเลยครับผมใครสนใจ
ชื่อรายการอะไรคุณกบ ชื่อรายการอะไร
เคยเที่ยวไทยเคยเที่ยวไทย
นึกว่าจะไปเล่นซะแล้ว
เออยังอุตส่าห์ส่ง
ได้ได้
โอ้โหส่งอย่างสวย
เป็นมุกเป็นมุกเป็นมุกเอางี้ดีกว่า ตากล้องเข้ามาใกล้ห้าคนเนี้ยอย่าได้ให้กลับไปซอยหนึ่งคนดีกว่า
อยากได้หนุ่มแปดริ้ว หรืออยากได้หนุ่มทางโซนอุดร
อ่า
ขอนแก่นเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อืม
รอล่ำอยู่ต้องโซนนี้นะฮะ
เฮ้ย สอขอนแก่นไส้กรอกอร่อยตูน
เออ
ทำไมรู้ล่ะ อ่าทำไมรู้
ฉันกินมาแล้ว
ใส่กรอกใส่อั่วดีๆดำปึ๊ดไปเลยนะ
ก็ฝากด้วยนะคะกับวงพี่ยีนนะคะ วงมหาชน
อย่างวงกรุงชน
วงวงไงนะ
กรุงชนกรุงชน
เออกรุงชล โทรมาจะมาจากไหนวะ
คุยกันไม่ได้แล้วเราอะ
กูนึกว่ามุก อ๋อ ของจริงนี่หว่า
เอาของจริง
บอกคนมาตัดผมที่ร้านนี้หน่อยค่ะ
อย่ามาเลย
ยัง ยังพูดดีๆสิวะ
หยอกหยอกมาเลยครับ ช่างตัดผมดีมากครับ
ปกติแล้วเวลาตัดผมอะเขาชอบหงุดหงิดกันบอกออกนิดเดียวร้านนี้เป็นอย่างนั้นปะ
อ่าไปครึ่งหัว
ยัง
แบงค์นี่บอกว่ามาเลยอ้ามร้านเนี้ย ผู้ชายน่ากินฉันอยากกินเขามากแบงค์อยากกินหลายคนร้านก๋วยเตี๋ยวก็อยากกินร้านตะบงก็อยากกิน
อ๋อ ไอ้แบงค์มันล้านอยากกินทั่ว
เรียบร้อย
เสร็จแล้วนี่มาดูผมใกล้ๆดูฝีมือของช่างคนนี้เป็นไงบ้างพี่ยิน
อย่าใกล้มากครับ เดี๋ยวเห็นริ้วรอย
ทำไมคะ ขอสามคำกับการตัดผมในวันนี้เนี่ยค่ะ ไม่ต้องมา
เอ้ยมาเถอะดี
เฮ้ย เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้กับการตัดผมนะคะ ที่อยากจะเห็นว่าช่างคนนี้เป็นยังไงบ้างไหนรีวิวตัวเองหน่อยเลยว่าทำไมถึงคนต้องมาตัดผมกับเรา
ผมเก่งอะตัดยังไงให้เหมือนไม่ตัดนี่มันนี่เลย
มันนาปะล่ะ
ถ้าเรา
ใช่
อ๋อ
เก่งเราต้องบอกว่าเราเก่ง
อ
ใช่
เออ
ืม
ผมเก่งมาก เก่งกว่าที่คุณคิดอีก
ทำอะไรได้บ้าง
ก็ตัดสะซอยได้หมด
ถนัดถนัดที่ไหน
ถนัดซอย
ตัดหน้าร้านเดี๋ยวไปซอยหลังร้าน บ่อยเห็นบ่อย
ไปซอยที่ห้องไปซอยที่ห้อง พอใจยัง
เอ้ย
ครับ ก็ใครอยากมาตัดกับผมก็ที่นี่เลยครับ Full Cut Barber หรือถ้าเกิดว่าจะติดต่อทางตัวผมก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรศัพท์กับ Facebook ไว้ก็ได้
ไหนอ่ะ
ยังไม่เล่นกูคืนว่ะ ก็จองคิวกันมาได้ฮะ
ติดต่อไปร้องเพลงได้ไหม
อุ้ยถนัดเลย แล้วแล้วก็อีกอย่าง
ร้องยังไงเวลาร้องร้องไง
ไปเอาดิ
อืม จะดีเหรอ
เอาดิเอาดิ
ร้องไงร้องไง
เอาดิดิเอาดิ
เออ
โอเยเลยอ่ะ
เออ
ฝากอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งทางวงจะเริ่มปล่อยเพลงวันที่สิบเดือนสิบ
ชื่อเพลงว่าอะไรครับ
นี้ อ่าทุกครั้งที่หลับตา
บอกเลยนะคะว่าเพลงนี้ปล่อยมา 10 ล้านวิว
ไม่พอ
ไม่มีใครดู <laughs> ลาเล่น วันนี้นะคะขอบคุณด้วยนะคะสำหรับร้านฟูคัตบาร์เบอร์นะคะ ที่ให้มาก่อกวนที่ร้านนี้นะคะ ขอบคุณด้วยนะคะ วันนี้สำหรับ smooto วิตามินนะคะ วันนี้ collagen อีค่ะ อยากผิวสวยผิวเด็กนะคะ ก็ 2 เม็ดก่อนนอน ง่ายๆ ไม่ต้องชงนะคะ วันนี้กินเลย นี่เดี๋ยวให้คนละซองนะ 2 เม็ดก่อนนอนนะคะ
เฮ้ยอันที่สองเนี่ยของผมอะเนี่ย ที่ให้มาตอนแรกอ่ะ
เอาเหรอ
เออ
เออ
อันนี้ได้สองซองแล้ว
สสองสองละ
จริง อันเนี้ยดีมากนะพี่กินแล้วแบบว่าตื่นมาไม่โทรม
แค่จับ
ถือเฉยๆถือเฉยๆสดชื่นเลย โอเคนะคะ วันนี้เรียบร้อยแล้วกับร้านนี้นะคะ ใครสนใจอยากมาตัดผมนะคะกับพี่เบียร์ก็มาได้เลยนะคะ ที่ฟูคัตบาร์เบอร์เดี๋ยวทิ้งช่องทางเอาไว้ให้ มาตัดมาซอยกันให้สาแก่ใจได้เลยที่นี่น่าจะซอยเก่ง
อือหือ
เก่งมาก
ยิกยิกยิกก็พูดเลย
เก่งมาก
เก่งมาก
แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ค่ะ Facebook Fanpage นะคะ แล้วก็ YouTube Channel นะคะ ติดตามไปเลยคำว่ากะเทยรีวิว เราอัปเดตคลิปใหม่ทุกสัปดาห์อย่างแน่นอนนะคะ เวลาไปก่อนค่ะ ฝากไว้ด้วยว่าใครไม่รีวิว
กระเทยรีวิวครับ
กระเทยรีวิว
บ๊ายบายค่ะ
ผม
เธอไม่เคยจะจากฉันไป
ถามว่าใครหล่อกันเขาบอกว่าเขาหล่อกว่าพี่ยีน
เออผมยอมยอม
จริงว่า
ผมอร่อยกว่าเยอะ
เอ้ยอร่อยคือเราอร่อยกว่า
ใช่
แต่ว่าเราใหญ่กว่าเขา
อืม
ยัง
เข้ามาดูใกล้ๆเข้ามาดูใกล้ๆ
ไปห้างไหม
เท่เท่
เฮ้ยเห็นเห็นกูปะวะ
เห็น
เห็นกูปะวะ